สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารกันค่ะ เมื่อจบคลิปนี้แล้ว นักเรียนก็จะสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ค่ะ ค่ะ วันนี้ครูก็มีขนมปังมาฝากนักเรียนนะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าจะมีวิธีในการนับจำนวนขนมปังอย่างรวดเร็วได้อย่างไรบ้าง นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ ขนมปังมีทั้งหมด ห้า แถว แต่ละแถวมีขนมปัง เจ็ด ชิ้น ใช่แล้ว ห้าคูณเจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า มีขนมปังทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นนั่นเอง หรือนักเรียนอาจจะมองเป็น เจ็ดคูณห้า เท่ากับ สามสิบห้า ก็ได้นะคะ และจากจำนวนขนมปังนี้ นักเรียนยังสามารถมองเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ไหมเอ่ย เรามีขนมปังทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้น ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า แถว แต่ละแถวมีขนมปัง เจ็ด ชิ้น หรือมองเป็นมีทั้งหมด สามสิบห้า แบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม ได้กลุ่มละ เจ็ด จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้อย่างไรคะ ใช่แล้ว สามสิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับ เจ็ด หรือ สามสิบห้า หารด้วย เจ็ด เท่ากับ ห้า นั่นเอง จากทั้ง สี่ ประโยคสัญลักษณ์เนี่ย นักเรียนลองสังเกตสิคะว่ามีอะไรเหมือนกันเอ่ย ใช่แล้วมีจำนวน ห้า เจ็ด และ สามสิบห้า เหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตที่ประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณค่ะ สามสิบห้า เป็นผลคูณของ ห้า กับ เจ็ด สามสิบห้า เป็นผลคูณ แสดงถึงจำนวนขนมปังทั้งหมดนั่นเอง ทีนี้นักเรียนลองสังเกตที่ประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารค่ะ สามสิบห้า เป็นตัวตั้ง แสดงถึงจำนวนขนมปังทั้งหมดนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าการหารและการคูณเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กัน นักเรียนลองสังเกตนะคะ เมื่อเรานำห้ากับเจ็ดมาคูณกัน ได้ผลคูณมาเป็นจำนวนหนึ่ง เมื่อเรานำผลคูณหารออกด้วย ห้า ก็จะเหลือ เจ็ด และเมื่อเรานำผลคูณหารออกด้วย เจ็ด ก็จะเหลือ ห้า นั่นก็คือจำนวน สองจำนวนคูณกัน ผลคูณที่ได้เมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้น ผลหารที่ได้จะเป็นจำนวนอีกจำนวนหนึ่งค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนี้ สามารถนำไปใช้ในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้นั่นเอง เราไปดูวิธีการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารกันเลยค่ะจำนวนใดหารด้วย สี่ เท่ากับ ยี่สิ สิบสอง จากประโยคสัญลักษณ์นี้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามีจำนวนทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าจำนวนนั้นเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้กลุ่มละ ยี่สิบสอง ถ้าเราอยากรู้ว่าจำนวนทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ สี่ กลุ่มของ ยี่สิบสอง ก็คือ สี่ คูณ ยี่สิบสอง นั่นเอง จากการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนี้ได้ โดยการพิจารณาว่า สี่ คูณ ยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ สี่ คูณ ยี่สิบสอง เท่ากับ แปดสิบแปด ดังนั้น แปดสิบแปด หารด้วย สี่ เท่ากับ ยี่สิบสอง นั่นเอง จำนวนที่หายไปก็คือ แปดสิบแปด นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ข้อนี้เนี่ยตัวตั้งของประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารเนี่ยหายไปค่ะ ตัวตั้งเนี่ยจะแสดงจำนวนทั้งหมด เราไม่รู้ว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าจำนวนนี้ถูกแบ่งออกเป็น เก้า กลุ่ม ได้กลุ่มละ สิบสอง ถ้าเราอยากรู้ว่าจำนวนทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ เก้า กลุ่มของ สิบสอง ก็คือ เก้า คูณ สิบสอง นั่นเอง จากการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ โดยการพิจารณาว่า เก้า คูณ สิบสอง เท่ากับจำนวนใด เก้า คูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ดังนั้น หนึ่งร้อยแปด หารด้วย เก้า เท่ากับ สิบสอง จำนวนที่หายไปก็คือ หนึ่งร้อยแปด นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้เนี่ยตัวหารหายไปนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นี้ เรารู้ว่ามีจำนวนทั้งหมดเนี่ยเป็น สี่สิบห้า ถูกแบ่งออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าเท่ากัน โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มละ สิบห้า ก็จะได้ว่ากี่กลุ่มของ สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า นั่นก็คือจำนวนใดคูณ สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า นั่นเอง จากการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ โดยการพิจารณาว่าจำนวนใดคูณ สิบห้า แล้วเท่ากับ สี่สิบห้า เรามาช่วยกันดูเลยค่ะ หนึ่ง คูณ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า สอง คูณ สิบห้า เท่ากับ สามสิบ สาม คูณ สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า ได้แล้วนะคะ แสดงว่าจำนวนนั้นคือ สาม นั่นเอง สาม คูณ สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า ดังนั้น สี่สิบห้า หารด้วย สาม เท่ากับ สิบห้า จำนวนที่หายไปก็คือ สาม นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ข้อนี้เนี่ยตัวหารหายไปอีกแล้วนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นี้ ตัวตั้งคือจำนวนใดเอ่ย ใช่แล้ว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง หนึ่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เนี่ยแสดงถึงจำนวนทั้งหมดนะคะ ซึ่งถูกแบ่งออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละ สามร้อยสิบสาม จากแผนภาพเราจะได้ว่ากี่กลุ่มของ สามร้อยสิบสาม เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง จากการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ โดยการพิจารณาว่าจำนวนใดคูณกับ สามร้อยสิบสาม แล้วได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง นักเรียนมาช่วยกันคิดเลยค่ะ หนึ่ง คูณ สามร้อยสิบสาม เท่ากับ สามร้อยสิบสาม สอง คูณ สามร้อยสิบสาม เท่ากับ หกร้อยยี่สิบหก สาม คูณ สามร้อยสิบสาม เท่ากับ เก้าร้อยสามสิบเก้า แล้ว สี่ คูณ สามร้อยสิบสาม ล่ะคะ สี่ คูณ สามร้อยสิบสาม เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เจอแล้วค่ะ สี่ คูณ สามร้อยสิบสาม เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ดังนั้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง หารด้วย สี่ เท่ากับ สามร้อยสิบสาม จำนวนที่หายไปก็คือ สี่ นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน สรุปว่าเราสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ถ้าเข้าใจแล้ว นักเรียนลองมาทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันเลยค่ะ จำนวนใดหารด้วย เจ็ด เท่ากับ สี่สิบสาม ข้อนี้เนี่ยตัวตั้งหายไปนะคะ นักเรียนลองหาค่าของตัวไม่ทราบค่ากันดูนะคะ เรามาช่วยกันพิจารณาเลยค่ะ ข้อนี้ตัวหารคือจำนวนใดคะ ใช่แล้ว เจ็ด นั่นเอง แล้วผลหารคือจำนวนใดคะ สี่สิบสาม นั่นเองค่ะ นั่นก็คือจำนวนจำนวนหนึ่ง ถูกแบ่งออกเป็น เจ็ด กลุ่ม ได้กลุ่มละ สี่สิบสาม จำนวนทั้งหมดคือเท่าไหร่ เจ็ด กลุ่มของ สี่สิบสาม คิดอย่างไรคะ ใช่แล้ว เจ็ด คูณ สี่สิบสาม นั่นเอง จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราสามารถหาตัวตั้งที่หายไปได้ โดยการพิจารณาว่า เจ็ด คูณ สี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ เจ็ด คูณ สี่สิบสาม เท่ากับ สามร้อยเอ็ด ดังนั้น สามร้อยเอ็ด หารด้วย เจ็ด เท่ากับ สี่สิบสาม นั่นเอง ตัวเลขที่หายไปก็คือ สามร้อยเอ็ด นั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ สองร้อยสี่สิบสอง หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ ห้าสิบสาม นักเรียนลองหาค่าของตัวไม่ทราบค่ากันดูนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นี้ ตัวหารหายไปนะคะ ตัวตั้งคือจำนวนใดเอ่ย ใช่แล้ว สองร้อยสิบสอง นั่นเอง แล้วผลหารคือจำนวนใดคะ ห้าสิบสาม นั่นเองค่ะ ตัวตั้งคือ สองร้อยสิบสอง แสดงว่ามีจำนวนทั้งหมด สองร้อยสิบสอง ถูกแบ่งออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน โดยแบ่งเป็นกลุ่มละ ห้าสิบสาม จากแผนภาพเราจะได้ว่ากี่กลุ่มของ ห้าสิบสาม เท่ากับ สองร้อยสิบสอง นั่นก็คือ จำนวนใดคูณ ห้าสิบสาม เท่ากับ สองร้อยสิบสอง จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราสามารถหาค่าของตัวหารที่หายไปได้ โดยการพิจารณาว่า จำนวนใดคูณกับ ห้าสิบสาม แล้วได้ผลคูณเท่ากับ สองร้อยสิบสอง เราไปช่วยกันดูเลยค่ะ หนึ่ง คูณ ห้าสิบสาม เท่ากับ ห้าสิบสาม สอง คูณ ห้าสิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยหก สาม คูณ ห้าสิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สี่ คูณ ห้าสิบสาม เท่ากับ สองร้อยสิบสอง เจอแล้วนะคะ สี่ คูณ ห้าสิบสาม เท่ากับ สองร้อยสิบสอง ดังนั้น สองร้อยสิบสอง หารด้วย สี่ เท่ากับ ห้าสิบสาม จำนวนที่หายไปก็คือ สี่ นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ จำนวนใดหารด้วย ห้า เท่ากับ ยี่สิบเก้า นักเรียนลองหาคำตอบดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ย ข้อนี้เนี่ยตัวตั้งหายไปนะคะ แล้วตัวหารคือจำนวนใดเอ่ย ใช่แล้ว ห้า นั่นเอง แล้วผลหารล่ะคะนักเรียน ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตัวตั้งหายไป แสดงว่าเราไม่รู้ว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยคืออะไร แต่เราทราบว่าจำนวนนั้นถูกแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม ได้กลุ่มละ ยี่สิบเก้า ถ้าเราอยากทราบว่าจำนวนทั้งหมดคืออะไร ห้า กลุ่มของ ยี่สิบเก้า หาคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้ว ห้า คูณ ยี่สิบเก้า นั่นเอง จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ โดยการพิจารณาว่า ห้า คูณ ยี่สิบเก้า เท่ากับเท่าไร ห้า คูณ ยี่สิบเก้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดังนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับ ยี่สิบเก้า จำนวนที่หายไปก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน มาดูแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยอะไรเท่ากับ สามสิบหก นักเรียนลองหาคำตอบดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ย ข้อนี้เนี่ยตัวหารหายไปนะคะ แล้วตัวตั้งคือจำนวนใดเอ่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง แล้วผลหารล่ะคะ สามสิบหก นั่นเองค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยอะไรเท่ากับ สามสิบหก หมายความว่าเราแบ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ออกเป็นกลุ่มละ สามสิบหก จะได้ว่ากี่กลุ่มของ สามสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราสามารถหาจำนวนที่หายไปได้ โดยการพิจารณาว่าจำนวนใดคูณ สามสิบหก แล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เรามาช่วยกันคิดเลยค่ะ หนึ่ง คูณ สามสิบหก เท่ากับ สามสิบหก สอง คูณ สามสิบหก เท่ากับ เจ็ดสิบสอง สาม คูณ สามสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด สี่ คูณ สามสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ห้า คูณ สามสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เจอแล้วนะคะ ห้า คูณ สามสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ สามสิบหก จำนวนที่หายไปก็คือ ห้า นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน จากกิจกรรมในวันนี้สรุปได้ว่าเราสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้ โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ